เป็น สองจุดสี่ Z Edition สี่ประตูตัวเตี้ยออโต้เป็นลายล้อเวล ตัวนี้ก็ถ้าเกิดความลึกนี่ก็ประมาณ สี่ นิ้วหันได้แบบนี้ ตัวยางนี่เราก็จะมีการเปลี่ยนใหม่ สี่ เส้น ตัวรอยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับตัวบลูทูธได้ มันเป็นแบบ หก speed อยู่แล้วแน่นอน
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะฮะ วันนี้เราได้มาเป็นแบบ สี่ ประตูในแบรนด์ Toyota นะครับ วันนี้เราแนะนำเป็น สองจุดสี่ Z Edition นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะได้มาเป็นในตัว สี่ ประตูตัวเตี้ย แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สีขาวเดิมๆจากโรงงานนะครับ รถไม่เคยมีการชนหนักชนเบาพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอน อย่างหนึ่งเนี่ยที่อันอยากจะให้ดูก็คือในเรื่องตัวโครงสร้าง Z Edition เนี่ยตัวหน้าเก่าเนี่ยไฟเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวแบบตัวตัว J พัดนะครับ มันจะได้มาเป็นหลอดไส้แบบธรรมดาแบบนี้ แต่แต่ก็จะมีการใส่ตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ส่วนถ้าเกิดอย่างองค์ประกอบด้านหน้าโดยรวมเนี่ย กระจังหน้าและก็ตัวคิ้วจะเป็นสีดำเงา แต่ถ้าเกิดอย่างกรอบครอบเนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นในรหัส สอง จี ดี ตัวนี้ก็ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร นี่นะฮะ ถ้าเกิดอย่างตัวไส้นงไส้ในอะไรพวกนี้ทุกอย่างก็คือเดิมหมดนะครับ แต่น้ำมันเครื่องเนี่ยยังไม่ได้มีการเปลี่ยน ก็เดี๋ยวก่อนออกเนี่ยอันก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ระบบของเหลวต่างๆ แล้วก็มีการตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ด้วยนะครับ ซอกตะเข็บด้านในอะไรพวกนี้ทุกอย่างเดิมหมด หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีแม้แต่ตัวเดียว แล้วก็จะเป็นตัวฉนวนกันความร้อนนะครับ หลังแผงเครื่องยนต์ แล้วก็ใต้ฝากระโปรงหน้าแบบนี้ จะมีการติดตั้งมาให้ตั้งแต่ตอนแรก ส่วนถ้าเกิดอย่างรถเนี่ย มันจะเป็นตัวโฉมเก่าในเรื่องตัวแบตเตอรี่กับกรองอากาศ ตรงนี้ก็จะมีการจัดการให้เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวบอดี้ด้านหน้าสำหรับเจ้า Z Edition นะครับ จุดเด่นเนี่ยของรถกระบะรุ่นนี้ มันคือเป็นรถกระบะตัวเตี้ย ที่มีโป่งตัวสูง เพราะนั้นเนี่ยแต่ก่อนที่มันออกมาใหม่ๆเนี่ยที่เขาใส่ล้อขนาดใหญ่ๆกันเนี่ยสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยไม่ล้นนะฮะไม่ล้นออกมาจากซุ้มนะ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างในเรื่องตัวออฟเซ็ตเนี่ยมันก็น่าจะลึกอยู่พอสมควร อย่างตัวเนี้ยเราใส่เป็นล้อขอบสิบแปดข้างหน้าก็จะเป็นตัวเก้าครึ่งนะครับ เป็นลายล้อเวล ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดความลึกนี่ก็ประมาณสี่นิ้วหันได้แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวยางนี่เราก็จะมีการเปลี่ยนใหม่สี่เส้นแต่รถอ่ะยังไม่ได้มีการจัด fitment อะไรเยอะมาก เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวด้านหน้าเนี่ยเราอยากจะให้มันพอดีเสมอกับตัวซุ้มเนี่ยมันต้องลองอะแดปเตอร์ประมาณสักนิ้วครึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดอยากให้มันเตี้ยหรืออาจจะเอาด้านหลังด้านหน้าโหลดสองนิ้วสามนิ้วอะไรงี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าอย่างตรงนี้เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือมีไม่ต้องไปทำร้านข้างนอกแล้วก็สามารถเอาตามสั่งได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นแบบเว้าคัสซีอันทำให้ไม่ได้ถ้าเกิดเว้าคัสซีลูกค้าต้องไปทำเองแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ มีการตัดด้วยโครเมียมครึ่งใบแบบนี้ก็จะเป็นตัวเอกลักษณ์เลยสำหรับในรุ่นเกรด J Plus ตัวเก่ามือเปิดสี่บานนี่ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับฟิล์มมีการติดมาให้แล้วทุกบานคราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดในฝั่งตำแหน่งตรงนี้ให้ดูกันบ้าง ถ้าเกิดอย่างรถกระบะเนี่ยที่มันเป็นแบบตัวเตี้ยเนี่ยความสูงมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับคราวนี้เดี๋ยวให้ดู body หรือโครงสร้างตัวด้านข้างนี่นะฮะตัวรอยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับเม็ดกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนแล้วก็ไม่มีเม็ดใดบิดเบี้ยวผิดรูปไปจากตัวเม็ดอื่นถ้าเกิดอย่างตัวด้านข้างทั้งด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยอันนี้เรามั่นใจได้เลยนะครับโครงสร้างรถก็จะเป็นในลักษณะแบบเดิมๆคือถ้าเกิดอย่างซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยในกรณีอย่างเราขายแบบนี้ของเราก็คือจะมีการรับประกันโครงสร้างแล้วก็จะมีการรับประกันหลังการขายให้คราวนี้เดี๋ยวให้ดูในตำแหน่งตอนหลังกันบ้าง แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติในเรื่องตัวการนั่งนี่เดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ โฉมเนี่ยมันเป็นตัวเก่าซึ่งมันจะไม่เหมือนตัวสูงตรงที่ว่ามือจับเสาบีเนี่ยยังไม่ได้มีการติดตั้งมาให้มันก็จะเป็นแค่ตัวมือโหนด้านบนแบบนี้มาให้แทนนะครับสำหรับใน สรีระในการพนักพิงหลังอันเนี่ยมันจะตึงในลักษณะแบบนี้เพราะว่าสำหรับอย่างสี่ประตูเนี่ยคือถ้าเกิดในตำแหน่งตอนที่สองเนี่ยมันปรับเองไม่ได้ถ้าเกิดอย่างนั่งเราก็นั่งอยู่ในลักษณะประมาณนี้ก็จะเหมือนกับตัวรถกระบะสี่ประตูทั่วไปนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าในเกรดตัวเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะมาเน้นในเรื่องตัวออปชั่นด้านในไม่ใช่มันจะมาเน้นในเรื่องตัวรูปลักษณ์และก็ในเรื่องตัวการตกแต่งตัวรถสำหรับในรุ่นของ Z Edition นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งเบาะตอนที่สองคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้าง ในตำแหน่งด้านหลังเนี่ยนะฮะ โลโก้โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบแต่มันจะไม่ได้มีการบอกในเรื่องตัวเกรดรุ่นย่อย ถ้าเกิดอย่างในตัวเกรดรุ่นย่อยเนี่ยอันนี้เราต้องสังเกตกันในเรื่องตัวออปชั่นเอาเองมือเปิดฝาท้ายจะได้มาเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ไฟเบรกตรงที่สามจะเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี โคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟหรี่ใช้งานได้ตามปกติหมดแล้วก็ติดหมดทุกดวงอย่างที่ว่า จริงๆเนี่ยคือรถเนี่ยมันต้องเตี้ยมากกว่านี้แต่ด้วยที่ว่าล้อหลังเนี่ยมันเป็นขนาดสิบครึ่งแต่แหนบยังไม่ได้มีการดัดรถยังไม่ได้มีการใส่กล่องโหลดเพราะนั้นถ้าเกิดเราอยากให้มันเตี้ยลงกว่านี้นิดนึงจะเอาแบบปูดห้อยเอาแบบหน้าเชิดหน่อยอันนี้อันทำได้แต่ถ้าเกิดอย่างการดัดแหนบใส่กล่องโหลดนะครับเอาแหนบออกจากทรงตัวรถทั่วไปอะไรแบบนี้อันนี้อันทำไม่ได้อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนตัว Z Edition รอบนอกเดี๋ยวต่อไปอันพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับตัวของ Revo เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นตรงที่ว่า Airbag และอันนี้อย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดอย่างรถพวกนี้ Airbag มันจะมีทั้งหมดเนี่ยสามใบนะครับแล้วก็เก๊ะเก็บของด้านหน้าจะมีให้สองช่องแบบนี้แต่ในตัวที่มันเป็นแบบ J Plus เนี่ยตัวเก๊ะด้านบนมันจะยังไม่ได้นับว่าเป็นแบบกล่อง cool box ก็จะเป็นเก๊ะเก็บของทั่วไป แล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยตรงนี้คือมันมาล้ำ มันอาจจะเป็นแบบอนาล็อกธรรมดาก็จริงนะครับแต่ตัว Revo น่าจะเป็นตัวแรกๆเลยที่ทำให้เครื่องเล่นเนี่ย สามารถเชื่อมต่อกับตัวบลูทูธได้แบบนี้ที่เหลือก็จะเป็นในตัว ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะหรือสามารถใส่เป็นตัวช่อง ซี ดี ได้สำหรับตัวแอร์เนี่ยโหแอร์เนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยนะครับก็จะเป็นการปรับแบบอนาล็อกเหมือนเดิมด้านใต้ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำสองใบแต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างจากตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยคือตรงนี้ ออโต้เนี่ย มันเป็นแบบหก speed อยู่แล้วแน่นอนเพราะว่าสำหรับ Z Edition ผลิตมาเนี่ยมันจะเป็นตอนปีสิบแปดพอปีสิบแปดปุ๊บถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ธรรมดาก็จะเป็นแบบหก speed แต่ถ้าเกิดออโต้คือมันเป็นหก speed มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แล้วก็จะมีการเพิ่มตรงนี้มาครับปุ่ม Econ Mode แล้วก็ตัวปุ่ม Power Mode นะฮะมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะแต่ถ้าเกิดวิ่งในระยะทางไกลๆเนี่ย Eco Mode เนี่ยอันเนี้ยพอที่จะเห็นผลได้ในระดับหนึ่งส่วนกุญแจจะได้มาเป็นแบบรีโมทนะฮะกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามี central lock พับมองข้างปรับเลนด้านในแล้วก็จะเป็นตัวไฟอ่านแผนที่นะครับที่บังแดดถ้าเกิดฝั่งอันนี้จะไม่มีกระจกแต่งหน้ามาให้แต่ถ้าเกิดฝั่งคนนั่งข้างคนขับจะมีมาให้แต่ตัวไฟออโต้มันจะไม่มีนะครับแล้วก็สำหรับอย่างตัวเบาะเนี่ยในเกรดตัวเตี้ยแบบนี้คือมันยังไม่ได้มีการทำมาให้เป็นแบบรางไฟฟ้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราถอดออกยกใส่มันก็เพียงน้อยไม่กี่ตัวมันก็สามารถทำได้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ original เลยเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้คือเบาะผ้าสีดำ นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวภายในของเจ้า Z Edition เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปสุบกันหน้ารถและก็บอกราคาสับกันนี้อีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ
ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย
จบกันไปแล้วอีกหนึ่งคันนะฮะสับตัวรถเข้าใหม่ ถ้าเกิดพี่ๆหลายคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นแบบเก่าไปแล้วใช่ไหมครับอันว่ามันยังไม่เก่าไปหรอกครับ เพราะว่าสำหรับอย่างในแบรนด์โตโยต้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่มันก็ยังน่าใช้ ต้องยอมรับว่าเครื่องยนต์ดีเซล ไม่ว่าจะเป็นในรหัส เค ดี หรือเป็นในรหัส จี ดี มันทนต่อการใช้งานในระยะยาวเป็นอย่างมาก สำหรับตัวนี้นะฮะรถปี สิบเก้า Z Edition เกียร์ออโต้สี่ประตูตัวเตี้ย อันขายในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ จะส่งอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน ถ้าเกิดเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลย ส่วนถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าบางคนอาจจะไม่มีเครดิต ขออายุงาน สี่ถึงหก เดือนขึ้นไปออกได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท ข้าราชการ หนุ่มสาวโรงงาน หรือรัฐวิสาหกิจ หรืออาชีพอื่นๆทั่วไป Z Edition คันนี้ออกได้ ของเรานี่มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน และก็มีบริการจัดส่งตัวรถให้ฟรีทั่วประเทศ ถ้าเกิดสนใจรายละเอียดตัวนี้เพิ่มเติม เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือจะเป็น ไอ ดี Line แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ ติดต่อพวกเรามาจากหลังดูคันนี้จบได้เลย แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ